คุณบอลเดี๋ยวเราถามกลับบ้างสิทำไมคุณบอลถึงแบบ
อืม ครับผม
เออเลือกมาเป็นสมาชิก Miracle Nine อ่ะ
คุณดาวผมเชื่อนะฮะว่าคนที่เลือกเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อืม
มีเป็นสิบเหตุผลนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะคุณแม่ทำ นะครับ
ค่ะ
แฟนชวน
อืม
แฟนชวนหรือแฟนพยายามจะเลิกเลยชวนก็ไม่รู้นะ หรืออาจจะไป
เออ
<laughs> อาจจะไป ไปฟังใครพูดมาแล้วแบบตื่นเต้นอ่ะโอ้โหได้เป็นแสนเป็นล้าน
อืม
เหตุผลของผมสั้นๆคุณดาว โอ้ยาวโทษที ยาว เหตุผลของผมคืออย่างนี้ฮะ <coughs> อันนี้จริงๆเลยฮะ
ค่ะ
ความคิดส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ตรงกับคนอื่นแน่ แต่ผมเชื่อว่าทุกบริษัทเครือข่ายดีหมด
ค่ะ
สินค้าดีทุกบริษัทนะฮะคนจะคนมีสมองพอที่จะมาเปิดธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อ่า อืม
ไม่ไปเด็ดมะยมมาขายหรอกนะ ต้องเป็นสินค้าที่ดีมากๆนั่นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สอง ผม ไม่ทำกับ บริษัทเก่า
อืม
ผมต้องทำกับบริษัทเปิดใหม่เพราะอะไรคุณดาว เอ่อสมมุติผมทำกับบริษัทที่โอ้โหดังมากเลยประวัติศาสตร์ร้อยปีนะครับ
ค่ะ
ใช้ดีคอนเซ็ปต์ธุรกิจเครือข่ายมันไม่หนีไปไหนนะ ใช้ดีบอกต่อแล้วผมจะไปบอกใครอ่ะ
ค่ะ
ผมไปบอกใครเหมือนบอกผมบอกให้คุณไปทำบัตรประชาชนเนี่ย
อืม
เขาทำกันหมดแล้วใช่ไหมฮะมัน
ค่ะ
คือ บริษัทใหม่เนี่ยนะฮะ ผมสังเกตนะธุรกิจเปิดใหม่เนี่ย โดยเฉพาะอ Miracle Nine เหตุผลที่ผมเลือก Miracle Nine นะ
ค่ะ
การเขียนแผนที่นี่มันไม่ได้เขียนแผนมาจากคนคนเดียว
อืม
มันเป็นการเขียนแผนโดยการระดมหัวกะทิ จากบริษัทที่ผมพูดไม่ได้
อืมค่ะ
เก่งๆทั้งนั้นนะมารวมแผนว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมแผนนี้ไม่ดีทำไมแผนนี้ไม่ดีทำไมแผนนี้ไม่ดี อ่ะมารวมกันแล้วกว่าเขาจะสรุปได้เนี่ยมาเป็นแผนนี้เนี่ย
ค่ะ
พอผมเห็นปุ๊บโอเค
อืม
นะฮะ แผนเนี่ยมันเป็นแผนประยุกต์ให้เหมาะกับ สองพันสิบห้า
ค่ะ
ไม่ใช่แผนที่มาจากปี สองห้าสองสอง นะครับ ผลิตภัณฑ์ไม่ต้องพูดกันที่นี่เป็นโรงงานผลิตอันนี้มันตอบโจทย์ข้อที่สองผมได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกบริษัทเป็นบริษัทใหม่ใช้ดีแล้วผมบอกต่อโดยที่ว่ายังไม่มีใครทำอ่ะ ถ้าผมไปทำบริษัทที่มันมีสมาชิกอยู่แล้วสี่ล้านคนนะคุณดาว
ค่ะ
แล้วจะให้ผมเป็นคนที่สี่ล้านหนึ่งแล้วไปยืนแถวหลังเขาเย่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 
ค่ะ
ผมไม่เอาผมทำไม่ได้
อ่า ค่ะ
ไม่ว่าบริษัทนั้นจะมีคนขับรถหรูขนาดไหนมีมนุษย์เงินล้านเงินแสนเท่าไหร่มันไม่ทำให้ผมมีอารมณ์อยากเลย
ค่ะ
มันทำให้ผมแบบแล้วผมจะไปทำไม
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะเออผมบุกเบิกดีกว่านะฮะแล้ว
ค่ะ
สรุปคือธุรกิจ Miracle Nine นะครับบริษัทเปิดใหม่ที่ มีการประยุกต์แผนที่ดี มีผลิตภัณฑ์ที่ทาง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยทางทาง Research and Development เนี่ย
ค่ะ
เขาคิดค้นมาให้เป็นสุดยอดเลยเนี่ยนะครับ ประกอบกับ ยังไม่ค่อยมีใครรู้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เสน่ห์ที่น่าสนใจแล้ว คนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะถ้าเข้ามาอย่างผมเนี่ยพอเข้ามาแล้วมันมีกำลังใจที่จะทำงานมันพร้อมที่จะบอกต่อ
อืม
นั่นเหตุผลเมื่อกี้ยาวไปนิดนึงแต่ว่านี่เหตุผลจากใจผมจริงๆนะไม่ใช่ว่า
โอเค ค่ะ
คนมาชวนแล้วผมทำหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
คนชวนประจำผมก็ปฏิเสธสนุกผมชอบมากเลยว่าใครมาชวนอะไรเงี้ยถ้าไม่เก๋าจริงผม อย่ามาชวนผมนะ แต่พอเข้ามาชวนปุ๊บพอเข้ามาศึกษาโอเค
โอเค ค่ะ
อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมคุณดาวนี่เป็นไม้ตายที่ผมบอกได้เลยว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งเพื่อนผมที่ ใช้คำว่าเกียรติขออนุญาตนะธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
ตอนนี้เข้ามาร่วมกับธุรกิจ Miracle Nine เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ซี ที โอ นะครับ
อืมค่ะ
นะครับแผนการปันผลที่สมาชิกทุกคนได้เงิน
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องชวนคนไม่ต้องขายของ
อืม อืมค่ะ
ไปอยู่เมืองนอกก็ได้
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ผมย้ำนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เงินปันผล
ค่ะ
นะครับ ข้อที่สองคุณดาวสังเกตไหมครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ทั่วไปจะมีการท่องเที่ยว
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปญี่ปุ่นไปโอ้ยล่องเรือไปอะไรเงี้ยสนุกสนานเฮฮา คนเหล่านั้นที่อยู่บนเรือลำนั้นที่อยู่ในการท่องเที่ยวนั้นเนี่ย เป็นนักขายมืออาชีพ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าเก่ง
ค่ะ
ยอมรับถึงได้ไปเที่ยวเมืองนอก
อืม
แต่ที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยคุณดาว ที่คนที่ยอดขายดีที่สุดกับคนที่ยอดขายห่วยที่สุดได้ไปเที่ยวพร้อมกัน
ค่ะ
อันเนี้ยผมไม่เคยเจอ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ต้องมาดูเองมันไม่เคยมีใน ตั้งแต่พุทธกาลนะ
อืม
นะ เราใช้คำนี้เลย
ค่ะ
นะครับ